การประลองยุทธภพทำให้ฉันตาสว่าง ฉันจะไม่ยอมย่ำอยู่ที่เดิมตอนนี้ ฉันจะเพิ่มฝีมือ ต้องเป็นเจ้านี่แน่ๆ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร แต่พลังของมันรุนแรงมาก เปิดศึกเลยโบลี่ เป็นไปได้ยังไงกัน ให้ตายเถอะ มันเรียนรู้ขนาดต่อสู้ได้ด้วย สุดยอดเหลือเกิน พลังมันช่างเหลือเหลือเชื่อ อะไรกัน อ้า อ้า สงสัยงานนี้จะหินกว่าที่เราคิดไปซะแล้ว ใช่ อยากสู้เร็วๆแล้ว พลังเขากล้าแข็งมากขึ้น ดราก้อนบอลซูเปอร์โบลี่